รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้า ทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคย ทางททบ 5 เป็นประจำนะคะ แต่ช่วงนี้จะมีข่าวสารอะไรดีๆ เกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝากตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
บริษัทซัมมิตฟู้ดแวร์จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรองเท้าแบรนด์แอโรซอฟจัดงานแถลงผลสำเร็จโครงการ สนับสนุนการศึกษาเด็กไทยทั่วประเทศ มอบทุน 100 ล้านสานฝันให้เด็กไทย ให้กับนักเรียนและโรงเรียนทั่วประเทศ มูลค่ารวมกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬา ให้แก่ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 2. ศึกษาพิเศษ 3. ศูนย์ศึกษาพิเศษ และ 4. ศึกษาสงเคราะห์ทั่วประเทศ รวม 2,549 โรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 โดยทุนที่มอบให้ในครั้งนี้แบ่งเป็น 3 ส่วน ประกอบด้วย มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี ความประพฤติดี ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนละ 6 ทุน ทุนละ 5,000 บาท ระดับชั้นละ 2 คน ชาย 1 คน หญิง 1 คน มอบทุนสนับสนุนตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน ทุนละ 5,000 บาท และมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียน โรงเรียนละ 5,571 บาท เป็นทุนที่มอบให้ในลักษณะให้ฟรี โดยไม่มีพันธะผูกมัดใดๆ โดยคุณโกมลจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานกรรมการบริษัทซัมมิตฟู้ดแวร์จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรองเท้าแบรนด์แอโรซอฟและเจ้าหน้าที่เป็นผู้มอบในครั้งนี้ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เป็นผู้รับมอบ
ผมเล็งเห็นถึงความจำเป็นในการศึกษานะครับ อยากจะให้ความรู้แก่เยาวชน เพื่อที่จะสามารถนะครับพัฒนาประเทศต่อไปได้ ก็เลยมีโครงการนะครับที่อยากจะนะครับเหมือนกับให้สอนให้หลานๆเนี่ยสามารถนะครับมีความรู้ก็ไปให้เขาจับปลาเป็นนะครับนะฮะซึ่งถ้าเขามีความรู้มากๆแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติด้วยนะครับ ปกติผมเองก็ได้ทำประโยชน์อยู่ ถ้าจำความได้นะครับ ที่โรงพยาบาลศิริราชช่วงที่เกิดโควิด ผมเองก็บริจาคไป 100 ล้าน แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้ง คงจำได้กันใช่ไหมครับเชียร์ยูโรแอโรซอฟนะครับ ตอนนั้นก็รวมๆ300 ล้านบาท ก็เป็นการคืนความสุขให้กับนะครับช่วงโควิดนะครับนะและสิ่งหนึ่งเองที่ หลายท่านไม่ทราบก็ถือโอกาสแจ้งด้วยนะครับนะณตอนนี้ตัวผมเองได้มีการวิจัยพัฒนาพันธุ์ข้าว ซึ่งพันธุ์ข้าวผมณเวลานี้นะครับ ผมใช้เงินทุนไปประมาณ300 ล้านบาทแล้ว อันนี้ไม่ได้หวังผลกำไรนะครับ เป็นเพื่อช่วยนะครับนะชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ ก็มีความตั้งใจนะครับ และบริษัทที่ตั้งขึ้นมาวิจัยพันธุ์ข้าวณเวลานี้แทบจะกล่าวได้ว่าดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมันจะเป็นผลดีต่อในเศรษฐกิจและรวมทั้ง ในส่วนของเกษตรกรด้วยครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณโกมลนะครับ จึงรุ่งเรืองกิจนะครับ จากบริษัท Aerosoft Summit Footwear นะครับ วันนี้ท่านได้มามอบทุนนะครับ ให้กับนักเรียนของเรา 2,549 ทุนนะครับ ให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตามเจตนารมณ์ของท่านที่ท่านได้กล่าวไว้แล้วว่าการให้กับการศึกษา การให้กับเด็กนั้นเป็นการให้อนาคตนะครับ เป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆที่ มีคุณสมบัติสำคัญที่เราคัดเลือกมาก็คือหนึ่งจะต้องประพฤติดีก่อนนะ เป็นเด็กที่ประพฤติดีนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ มีคุณภาพมีผลการเรียนดีนะครับ และก็ที่สำคัญคือขาดแคลนทุนทรัพย์ อันนี้สำคัญที่สุดวันนี้เราพบว่าเด็กๆน้องๆนักเรียนของสพทเนี่ยมีหลายคนที่เรียนดีนะครับ ประพฤติดีแต่ขาดโอกาส วันนี้ถือว่าคุณโกมล จึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ท่านได้มา สานฝันสร้างโอกาสให้กับน้องๆนะครับ ที่มีอนาคตที่อยากจะได้มีอนาคตที่ดีเนี่ยวันนี้คุณโกมลจึงรุ่งเรืองกิจและก็คณะได้มาเติมอนาคตได้สร้างโอกาสและก็สร้างขวัญให้น้องๆเนี่ยได้นำทุนการศึกษาในครั้งนี้ไปเพื่อการศึกษานะครับ เพื่อได้พัฒนาการศึกษาของประเทศชาติ และก็เด็กเหล่านี้ทุกคนเมื่อกี้เราได้ฟังตัวแทนของน้องๆทุกคนก็บอกว่า รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณคุณโกมลและก็คณะ และก็ตั้งใจทุกคนตั้งใจจะนำทุนการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยไปใช้เพื่อการเรียนเพื่อ สร้างอนาคต ให้กับการศึกษาและก็สร้างอนาคตที่ดีให้กับประเทศชาติของเราต่อไปครับ
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข พยากรณ์คาดการณ์โรคและภัยสุขภาพปี 2567 เผย 3 โรคระบาดแน่ได้แก่ โรคโควิด -19 โรคไข้หวัดใหญ่ และโรคไข้เลือดออก เตือนปีนี้ไข้เลือดออกหนักกว่าเดิม ชี้อีก 12 โรคที่ต้องเฝ้าระวัง คือโรคตามฤดูกาลที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน และประชาชนอย่าตระหนก เตรียมพร้อมรับมือ และเน้นย้ำมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด โดยนายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยในการแถลงข่าวอนาคตประเทศไทย โรคและภัยสุขภาพประชาชนปี 2567 ว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคมีระบบข้อมูลที่ทันสมัยมีการคาดการณ์สถานการณ์โรคที่อาจเกิดการระบาดและโรคที่ต้องเฝ้าระวังจากข้อมูลการระบาดและปัจจัยแวดล้อมที่เกิดขึ้นสามารถพยากรณ์โรคได้และกำหนดมาตรการป้องกันควบคุมโรคได้อย่างเหมาะสมโดยในปี 2567 นี้มีการคาดการณ์ไว้ว่าอาจพบการระบาดของโรค 3 โรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
วันนี้กรมควบคุมโรคได้ประเมินสถานการณ์โรคติดต่อที่จะมีการระบาดในปีนี้ประมาณ 3 โรคโควิด -19 ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออกแล้วก็มีโรคที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าจะมีการระบาดจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอีก 12 โรคซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านชลน่านศรีแก้วก็มอบหมายให้กรมควบคุมโรคให้มาแถลงข่าวเพื่อที่จะบอกให้กับประชาชนได้มีการเตรียมตัวเพื่อให้หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าหน่วยงานอื่นๆได้เตรียมเวชภัณฑ์เตรียมยาพร้อมกับเตรียมความพร้อมที่จะรับมือของแต่ละโรคที่เราพบที่จะระบาดแน่ในปีนี้คือโควิดคิดว่าจะมีผู้ป่วยสูงไม่ต้องตระหนกเรายังติดตามสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลายังเป็นสายพันธุ์เดิมก็คือโอไมครอนความรุนแรงที่จะทำให้มีอาการรุนแรงลงปอดหรือว่าเสียชีวิตไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วยังต่ำอยู่ประกอบกับการที่เราได้รับวัคซีนแล้วก็ติดเชื้อกันแล้วทำให้มีภูมิคุ้มกันโควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นอยู่กับเราแล้ววันนี้ต้องเรียนว่าเกิดทุกปีเพียงแต่ว่าปีไหนเกิดมากปีไหนเกิดน้อยองค์การอนามัยโลกยังให้คำแนะนำให้วัคซีนกับประชาชนในป้องกันโควิดอยู่ถึงแม้ว่าพวกเราบางท่านจะได้มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วเคยได้รับมาแล้วโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวต่างๆยังเป็นคำแนะนำอยู่เพราะฉะนั้นในการควบคุมป้องกันก็ยังฝากพี่น้องประชาชนผู้ใดที่มีอาการป่วยมีน้ำมูกไอมีไข้ถ้าจะออกไปสู่ชุมชนหรือไปไหนเนี่ยก็ใส่แมสถ้าท่านเข้าไปในสถานที่ที่คิดว่าจะมีความเสี่ยงท่านก็เอาขึ้นมาใส่อีกอย่างที่สำคัญนะครับก็คือการล้างมือตลอดเวลามีพกแอลกอฮอล์จะหยิบอะไรกินจะขยี้ตาจะแคะจมูกก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนสองเรื่องนี้นะครับยังแนะนำให้ประชาชนมีพกติดตัวไว้ตลอดเวลาปีนี้เราก็คาดว่าไข้เลือดออกก็ยังจะพบผู้ป่วยสูงอยู่แล้วก็จะมีการระบาดไปเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทยโดยเฉพาะในเดือนเมษาพฤษภาขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆต้องฝากว่าไข้เลือดออกเนี่ยถ้าเกิดมีการติดเชื้อครั้งที่2เนี่ยโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงมากไข้เลือดออกไม่ได้เป็นเฉพาะในเด็กวันนี้เป็นโรคของทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะเราพบว่าผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้รุนแรงนะวันนี้เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กการกินยาอันนี้สำคัญมากเนื่องจากผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยไปหาซื้อยาลดไข้เองยาลดไข้บางชนิดหรือว่าไปฉีดยาลดไข้บางชนิดอาจจะทำให้อาการของโรคไข้เลือดออกเนี่ยรุนแรงมากขึ้นซึ่งเราก็ทราบว่าโรคไข้เลือดออกทำให้เกิดเลือดต่ำยาลดไข้บางชนิดเนี่ยทำให้เลือดไม่แข็งตัวเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้มีเลือดออกในอวัยวะภายในหรือว่าเกิดอาการที่รุนแรงมากขึ้นทำให้ อวัยวะภายในบางอย่างล้มเหลวไปต้องเรียนว่าถ้าเกิดท่านมีอาการไข้สูงลอยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่3วันแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นมีอาการกดเจ็บขึ้นไส้อาเจียนกดเจ็บที่ใต้ชายโครงขวาเนี่ยเพราะว่าคนที่เป็นไข้เลือดออกส่วนใหญ่จะมีตับโตอันนี้ต้องรีบไปหาแพทย์พบแพทย์อย่าซื้อยากินเองถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องกินยาลดไข้จริงๆเนี่ยใช้พาราเหมาะที่สุดดีที่สุดแล้วก็เช็ดตัวแล้วก็รีบไปพบแพทย์
อีกหนึ่งความดีที่ทำเพื่อพระพุทธศาสนาตามปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่มอบพระพุทธศาสนาไว้คู่แผ่นดินไทย วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงพ่อติ้วพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพนัสนิคม ซึ่งแกะมาจากไม้ติ้วถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ200 กว่าปีก่อนสร้างวัดหัวถนน ซึ่งมีสาธุชนให้ความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมยังคงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อ 250 ปีที่แล้วครับจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการเดินทางมาตั้งรบนะครับมาค้างแรมขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่นี่เป็นจุดพักรบเป็นเส้นทางทัพสำคัญแต่ปัจจุบันครับที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดหัวถนนแห่งนี้กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆมากมายซึ่งในขณะนี้ได้ทำการซ่อมแซมบูรณะอุโบสถซึ่งชำรุดทรุดโทรมอย่างมาก
การซ่อมอุโบสถนี่ใช้งบประมาณ5 ล้านกว่า ที่ชะลอไม่ให้เสร็จเหลือไว้อีกงวดหนึ่ง ก็คือว่า คือเรา ของงบไปบางส่วน แล้วยังคำสั่งว่าได้แล้วแต่ยังไม่ได้มา ก็รอว่าบางครั้ง เขาก็อาจจะมาตรวจว่าเราทำจริงไหม ทั้งที่เราก็บันทึกภาพไปแล้ว และอีกสำคัญมากๆก็เลยก็อยู่ที่ว่า เรายังขาดเงินอยู่ บูรณะไปเนี่ย5 ล้านบางคนบอกสร้างโบสถ์ได้เลยนะ สร้างได้แต่บุรพาจารย์คืออาจารย์รุ่นเก่าๆตั้งแต่สมัยที่อาตมายังไม่เกิด แล้วเกิดใหม่ๆนะโบสถ์หลังนี้ วางศิลาฤกษ์ก่อนอาตมาเกิดพ.ศ. 1คือวางศิลาฤกษ์พ.ศ. พุทธศักราช 98 ก่อนอาตมาเกิด1 ปี วางศิลาฤกษ์ แล้วเขาก็บอกกันนะว่า เป็นโบสถ์ที่มีสัดส่วนสวยงามก็อยากให้อนุรักษ์ไว้ บางคนก็แนะนำว่า เหมือนกับว่าถ้าเราทำใหม่นี่มันจะรวดเร็วกว่า อาตมาก็บอกอย่างเคารพในความคิดคำพูดมันง่าย แต่การกระทำและการฟักออกมานี่มันยาก แต่นี้เรารูปแบบเนี้ย มันก็สำคัญ ต้องปรึกษาคนที่จะมาทำต่อว่าทำรูปแบบอย่างนี้ได้ไหม เพื่อที่ไม่ให้บุรพาจารย์รุ่นเก่าๆนี่มาตำหนิเรา ใช่ไหมการเคารพบุรพาจารย์เนี่ยมันเป็นเรื่องดี สำหรับอนุชนรุ่นหลัง เหมือนอย่างพวกเราเคารพปู่ตาย่ายายตั้งแต่เหนือพ่อขึ้นไปนั่นแหละ บางคนบอกว่าไม่เคยเห็นเลยปู่ตาย่ายายบรรพบุรุษ จำเป็นเหรอก็ต้องจำเป็นดิเพราะมีเขาเหล่านั้นจึงมีพ่อมีแม่เรา เราจะไปบอกว่าคนเหล่านั้นไม่มีไม่เราเกิดมาไม่เห็นตัวตนเขาไม่มีเหรอมี แต่เราเกิดไม่ทันเขาเอง ก็เหมือนกันบุรพาจารย์เขาสร้างสมมาว่าอันนี้แหละมันเป็นรูปแบบที่สวยแล้วมันได้สัดส่วน อุโบสถหรือบ้านเรือนเนี่ยมันก็มีสัดส่วนของมันแต่ละชนิดนะ ดังนั้นการบูรณะตรงนี้ติดอยู่ที่เงินอย่างเดียวการ บูรณะอุโบสถเสร็จ ปีหน้าอาจจะที่คุยกันกับคณะกรรมการไว้หลังงานสงกรานต์ แล้วชาวบ้านที่นี่จะเรียกงานสงกรานต์คืองานประจำปี นมัสการปิดทองแห่และสรงน้ำองค์หลวงพ่อติ้ว ในวันที่15ถึง19 เมษายนเนี่ยถ้าอยากจะให้ศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏิเจ้าวาด คือเจ้าวาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำแล้วเพื่ออาตมาเพียงรูปเดียวนะ ปีนี้ก็เข้า68แล้วจะอยู่ได้อีกกี่ปีก็มันเป็นมรดกของวัด แล้ววัดก็เป็นมรดกของชุมชน เป็นมรดกของชาวบ้านร่วมกันสร้าง อาตมาอาศัยอยู่ก็ชั่วชีวิตหนึ่ง หลังจากเป็นกระดูกก็ไม่อะไรแล้วว่าเขาจะเอากระดูกอาตมาไปทำอะไร ก็นี่ก็คือเรื่องจริงแปลว่าทำไมจะต้องมาสร้างกุฏิให้เจ้าวาด คือเจ้าวาดไม่อยู่กันให้แต่ว่ามันเป็นหน้าเป็นตาในการที่จะเอาไว้ต้อนรับ พระอาคันตุกะมาจะได้มีสัดส่วน อยู่เฉพาะ ให้มันเป็นสัดส่วนกัน มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีงามอย่างหนึ่ง จะเริญพรไว้ว่ามันอยู่ที่ว่าเริ่ม เอ๊ะทำไมเริ่มบ่อยนะก็มันมีงานมาแทรกยังไงโยม ที่แรกมันก็ติดโควิด -19 พอติดโควิด -19 แล้วเสาอุโบสถมันแตกออกมา ลวดมันไอ้เส้นเหล็กมันขาด แล้วปูนมันก็เสื่อมสภาพหมดมันก็ต้องบูรณะก่อน ดีกับมันถล่มลงมาอีกแล้วบอกเป็นเจ้าวาดได้ไงไม่ดูไม่แล นี่ก็คือเหตุผล ก็ฝากว่าญาติโยมทั้งหลายจะตำหนิอะไรก็ฟังเหตุผลก่อน ได้เงินมาทำไมบางครั้งมันก็ต้องเอาเงินที่ได้มาตรงนี้ไปบูรณะตรงนั้นก่อน ตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน ขอชี้แจงกับโยมไว้อย่างนี้ว่าเราไม่ได้ทิ้งหรอกเราตั้งใจแล้วเราก็จะทำก็ถ้าหากว่าได้ดู รายการเปิดฟ้าทางช่อง 5 ที่อาตมาออกไปเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ของอาตมา โดยตรงเลย 0819496050 สอบถาม ถ้าหากว่าจดหมายเลขทะเบียนบัญชีไม่ได้ ก็อาจจะด้านได้เข้าตรงนี้เพราะตอนนี้เปิดช่องทางไว้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการจะเสียภาษีก็มีธนาคารกสิกรไทยมาทำไว้ เป็นระบบอะไรอีโมชั่นอะไรอาตมาเรียกไม่ถูกคือว่าถ้าบริจาคผ่านแล้วมันจะลิงก์เข้าไปสรรพากร สามารถลดหย่อนภาษีได้ หรืออาจจะ มาชี้แจงกับบัญชีของทางวัดที่ขึ้นไปให้ก็ได้ นี่จะขึ้นจะให้สองทางในการที่ญาติโยมจะ ร่วมทำบุญ นะโดยไม่ต้องผ่านมือสมภารเจ้าอาวาสหรือกรรมการคนไหน นะกลัวอาจจะเป็นเหมือนกับบางวัดเราก็ผ่านตรงนี้เลยญาติโยมก็ได้สบายอกสบายใจว่าได้ทำบุญแล้ว โดยไม่ต้องผ่าน อาจจะขาดความว่าวัดนู้นมีปัญหาวัดนี้มีปัญหาเราก็จะผ่านเข้าบัญชีเลย และบัญชีของวัดเนี่ยเจ้าวาด แต่ละวัดเนี่ยโดยหลักการแล้วเบิกคนเดียวไม่ได้ ต้องมีคณะกรรมการตามมติมหาเถรสมาคมโยม นั้นเข้าบัญชีวัดแล้วไม่ใช่ว่าสมภารอยากจะได้มันก็ไม่ได้ จะเบิกแต่ละทีแต่ละครั้งต้องปรึกษากันว่า ทำเบิกมาเพื่ออะไร เพื่อการอะไรเบิกเท่าไหร่เพื่อการอะไร กรรมการมีกี่คนก็รู้เห็นตามนั้นเจริญพร
พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรต่างๆมากมายพร้อมทั้งท่านได้เป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนท่านสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามากมายซึ่งในขณะนี้ท่านได้ทำการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยซึ่งยังขาดปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากหากพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจในบุญจะร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ 0819496050 0914515954 ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา 0982482233 วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งธุรกิจที่ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งลดพื้นที่ในการจัดเก็บลดขยะในชุมชนด้วยการบีบอัดเพราะในขณะนี้ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงชุมชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดเก็บและลดขยะต่างๆให้เป็นศูนย์ในสถานประกอบการก็ให้ความร่วมมือจัดเก็บขยะให้ดูสะอาดตาจัดเป็นระเบียบด้วยการบีบอัดด้วยเครื่องอัดเศษวัสดุเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บนอกจากนี้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในชุมชนว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนจัดเก็บขยะให้เป็นระเบียบมากขึ้นและสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ชุมชนจึงเกิดแนวคิดการทำ CSR บริษัทให้ชุมชนด้วยการมอบเครื่องอัดเศษวัสดุให้ชุมชนที่เขตอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศเพื่อลดขยะกระจายในชุมชนจัดเก็บให้เป็นระเบียบประการสำคัญคือการสร้างรายได้ให้ชุมชนเดี๋ยวเราจะตามไปชมอีกหนึ่งบริษัทที่ผลิตเครื่องอัดเศษวัสดุ มาร่วมรักโลกไปกับเรากิติศักดิ์ไฮดรอลิก กิติศักดิ์ไฮดรอลิกมือหนึ่งงานด้านรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้านรีไซเคิลมีผลงานกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนมากมายทั้งออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องจักรรีไซเคิลทุกชนิดเครื่องอัดไฮดรอลิกทั้งขนาดใหญ่จนถึงขนาดเล็กหรือติดตั้งไว้บนรถ มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพความแข็งแรงโครงสร้างใช้เหล็กมาตรฐานอย่างดี มือหนึ่งด้านรักโลกประสบการณ์กว่า 10 ปีสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0982482233 0982482233 มาร่วมรักโลกไปกับเรากิติศักดิ์ไฮดรอลิก ร่วมสนับสนุนรายการโดยกิติศักดิ์ไฮดรอลิกมาร่วมรักโลกไปกับเรา 0982482233
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้รายการนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แต่เสียดายที่เวลาของรายการหมดลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับใครที่พลาดการรับชมนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้าค่ะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ